สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับกลับมาพบเจอกันกับผมเช่นเคยครับทุกคนครับบ้านผมตอนนี้ สามสิบเก้า องศาจะ สี่สิบ แล้วโอ้โหแล้วเป็นการร้อนแบบอบอ้าวนะฮะ ปกติ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาถ้าเกิดจะมันมีลมมีอะไรมาอยู่นี่ยังพอไหวนะฮะแต่วันนี้มันร้อนแบบเหนียวๆนะครับเหนียวตัวนี่น่าจะเป็นวันแรกนะฮะที่รู้สึกได้แบบนั้นดังนั้นสถานการณ์แบบนี้โอ้นะฮะอย่าประมาทนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องของการดื่มน้ำนะครับวันหนึ่งสักสองลิตรสามลิตรได้จะดีนะครับโดยเฉพาะคนที่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ดื่มน้ำบ่อยๆทำงานโรงงานอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนกันเนาะ วันนี้หยิบยกเรื่องราวของเจ้าแฟบกับ Fabio Quartararo มาเล่านะฮะถือว่าเป็นนักแข่งที่มีแฟนๆให้ความสนใจให้การติดตามให้กำลังใจกันอยู่เยอะพอสมควรนะฮะนั่นก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความสำเร็จของเจ้าตัวในอดีตนะครับที่เคยสร้างเคยทำเอาไว้นะครับนี่คืออดีตแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ของทางรถแข่งของเขาเองนะครับที่ Yamaha มอบให้ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน นะฮะใน สอง ปีมานี้นะครับอ่ามันก็ชัดเจนเลยนะว่าการพัฒนาอะไรต่างๆนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ ทิ้งช่องว่างเนี่ยระหว่างค่ายญี่ปุ่นกับค่ายยุโรปเนี่ยถือว่าห่างพอสมควร จนทำให้มีกติกาออกมาในปีนี้ก็คือเป็นกฎสัมปทานพิเศษนะครับที่ให้ความช่วยเหลือทั้ง Yamaha และก็ทั้ง Honda เนี่ยว่า โอเคแหละนะครับกับส่วนต่างที่มันค่อนข้างเยอะขนาดนี้ก็ได้เปรียบนะฮะในเรื่องของยางในการทดสอบในเรื่องของสิทธิ์ wild card ของนักแข่งที่จะลงเก็บข้อมูลในเรื่องของการพัฒนาการอัปเกรดเครื่องยนต์ในเรื่องของ การอัปเกรด part aero ต่างๆนั่นก็คือสิ่งที่เป็นช่องว่างนะครับที่เขานะฮะมอบให้กับทั้ง Yamaha และก็ทั้ง Honda กันไป แต่สนามแรกผ่านไปทุกคนได้เห็นใช่ไหมฮะว่าช่องว่างที่ ปีที่แล้วนะห่างอยู่เยอะนะฮะมาปีนี้น่าจะขยับเข้าใกล้เพราะว่าตอนทดสอบตอน test เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มอยู่นะฮะว่าโอเคน่าจะพอไปได้อยู่นะการ test ที่ ลูซานในกาตาร์นั่นแหละแต่พอเข้าสู่การแข่งขันจริงทุกคนจะได้เห็นนะครับว่า Quartararo นั้นยังคงมีช่องว่างกับทางดูคาติเอย เค ที เอ็ม เอยหรือแม้กระทั่งอาร์พีเลียเนี่ยอยู่มากกว่าเดิมเสียอีก เรื่องราวตรงนี้นะครับทางผู้บริหารเองก็ออกมายอมรับแต่โดยดีนะครับว่าพวกเราต้องการเวลาที่มากขึ้นกว่านี้พวกเราไม่ใช่ผู้พิเศษนะครับที่จะเสกทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดังนั้นนะครับตอนนี้เหมือนรู้ว่าโอเคจะต้องแก้ไขส่วนไหนยังไงกันบ้าง แต่รู้สาเหตุนะครับส่วนแนวทางการแก้ไขเนี่ยบอกแต่เพียงว่าเป็นในเรื่องของเวลาแต่สิ่งที่มันรอไม่ได้ก็คือเรื่องสัญญาของนักแข่ง Quartararo นั้นจะ เรียกว่าสัญญาในฉบับล่าสุดเนี่ยจะหมดในปีนี้ฮะทุกคน ถ้าเขาต้องการที่จะ อยู่กับ Yamaha ต่อไป ก็คงจะต้องรีบเร่งเจรจาซึ่งขอคาดเดาว่ามีการเจรจามีการคุยกันแล้วล่ะฮะ อันนี้นักแข่งเองเขาก็ออกมาบอกนะฮะว่าตอนนี้ก็คือ ยังยังแบ่งรับแบ่งสู้ก็คือเข้าใจนะครับว่าช่องว่างมันห่างแต่ถ้าจะไปบอกว่าผมจะไปทีมนั้นทีมนี้ในวันนั้นวันนี้อะไรต่างๆมันมันไม่ใช่เรื่องสมควรเรื่องที่เหมาะสมที่จะมาเล่าที่จะมาคุยจากนักแข่งเองใช่ไหมฮะ แต่นะครับ มีการคาดการณ์จากทางหลายๆคนนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นสื่อใหญ่ๆในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็พูดถึงนะครับพูดถึงอนาคตของอดีตแชมป์โลกผู้นี้ว่า จะยังคงร่วมหัวจมท้ายอยู่กับ Yamaha อีกไหมเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อมากๆในตอนนี้ คือถ้าอยู่เนี่ยมันมันไม่มีหรอกฮะที่จะเป็นสัญญาปีเดียวนะฮะครับกับ Yamaha เนี่ยก็คงจะต้องเป็นสองปีถูกไหม ต้องเป็นสองปี ถ้าอยู่ปุ๊บก็คือจะเป็นปีสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ซึ่งนะครับในช่วงเลยสองปีจากนี้ไปสองพันยี่สิบหกเนี่ยน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในกฎกติกาบางสิ่งบางอย่างที่เรามักจะคุยกันบ่อยๆว่าเป็นรถเจนใหม่ เจเนอเรชันใหม่ MotoGP ยุคใหม่อะไรทำนองนั้น หลายๆคนคาดหวังว่าพี่ปุ้ยครับไม่ทำสู่วีสักทีละ Yamaha รออะไรอยู่ ตามจริงแล้วผมเนี่ยมีความเชื่อเสมอนะครับว่ามันมันเลย เวลาเลยโอกาสแล้วครับที่จะมาทำสู่วีในตอนนี้นะ คือโอเคล่ะมันยังไม่ได้เป็นจริงนะครับในเรื่องของกฎกติกาที่ว่าจะเป็นเป็น MotoGP เจนใหม่เนี่ยจะมีอะไรบ้างที่เราว่ากันมา สี่ห้า อย่างนะครับอาจจะปรับขนาดกระบอกสูบให้เหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี จากปกติ หนึ่งพัน ซีซี อย่างเนี้ย การควบคุม control ระบบ aero การตัดเรื่องของ Right Hand Device ออกไปเรื่อง พลังงานเชื้อเพลิงอะไรต่างๆที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยแต่นะครับมันมันถูกเขาเรียกว่าวางไว้ในที่ประชุมเรียบร้อยอยู่ในแฟ้มเรียบร้อยนะครับคุยกันไปแล้วดังนั้นแนวโน้มที่มันจะเป็นจริงเนี่ยมันย่อมมากกว่าที่จะไม่เป็นจริงไง ก็เลย มองก็เลยเข้าใจไปว่ามันน่าจะไม่ทันการแล้วนะฮะจะมาทำสู่วีในตอนนี้เนี่ย เพราะว่าการแข่งขันมันก็คงจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎทางเทคนิคที่ผมเล่ามาเนี่ยใช่ไหมฮะไป ก็เลยคิดว่าคงจะต้องอยู่แบบนี้แหละยี่สิบห้าแล้วสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกเนี่ยนะครับไม่ไม่น่าจะแล้วทีนี้มันก็จะต้อง โยนมาที่ความกดดันของนักแข่งนะฮะว่าเฮ้ยฉันจะต้องอยู่แบบนี้ไปอีกตลอดเหรอแล้ว ทีท่าของ ทีมจากค่ายยุโรปเนี่ยมันก็ไม่มีไม่มีท่าทีที่จะแผ่วเลยนะฮะทุกคน อ่ะอย่างผู้ที่ชนะนะครับในวันอาทิตย์ที่ลูเซลกาตาฟรานเชโกบัญญายานั้นเร็วขึ้นกว่าเดิมถึง หนึ่งจุดหนึ่ง วินาทีฮะ อันดับที่สองนี่ยิ่งโหดไปกว่าใหญ่เลยนะฮะก็คือแบรดบินเดอร์เร็วขึ้นกว่าเดิม หนึ่งจุดแปด วินาทีอันนี้หมายความว่าของเดิมของพวกเขานะ แต่ Yamaha เร็วขึ้นกว่าเดิมไหมแทบจะไม่เท่าไหร่ฮะยิ่ง Honda ยิ่งหนักเลย เนี่ยถ้าเป็นในสถานการณ์ในแบบนี้เราเข้าใจได้ว่าเฮ้ย นักแข่งเขา จะยังยังไงล่ะในตอนนี้ถามว่ามีการคุยกับทีมทีมอื่นหรือยังนะครับนักอย่างที่ผมบอกไปว่านักแข่งเขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะมาตอบอะไรตรงๆได้แต่ ข่าวลือที่บอกออกมาเนี่ยมันเชื่อมโยงไปได้หมดเลยนะฮะแม้กระทั่งว่าไปพราแม็ก เพราะว่าอนาคตของเฮมาตินไม่แน่ครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เขาก็วอนทีมโรงงานไงถ้าเกิดเขาไม่ได้ขึ้นทีมโรงงาน เขาก็คงจะไม่ได้อยู่ในพราแม็กอันนี้เรื่องนี้จิโน่บอซอยหัวหน้าทีมออกมาบอกครับว่า นี่คงจะเป็นปีสุดท้ายแล้วล่ะที่จะได้ร่วมงานกับมาตินมาตินเขาสมควรที่จะขึ้นทีมโรงงานนะอะไรเงี้ย แต่นักแข่งระดับแฟบบางคนอาจจะบอกไม่พูดครับเขาจะขึ้นเขาอยู่ในทีมโรงงานมาเป็นถึงอดีตแชมป์โลกแล้วเขาจะยอมลดตัวมาอยู่ในทีมรองได้เหรอทุกคนดูมาร์คมาร์เกซเป็นตัวอย่างฮะ มาร์คแชมป์โลกระดับไหนแล้วนะครับยังคงไปอยู่ในเกรซินี่ซึ่งเป็นทีมที่เล็กกว่าพราแม็กเสียด้วยซ้ำเนี่ย แต่นะครับเขาก็มีเหตุผลของเขาที่เราเราไม่ต้องไปสืบอะไรให้มากมายนะครับทุกคนก็อยากได้รถที่มันดีกว่าเดิม ดังนั้นมาร์คไปอยู่ไหนก็ได้ที่รถมันดีกว่า Honda นั่นคือโจทย์ความเป็นไปมันเป็นไปในแบบนั้น แล้วถ้ามาร์คยังไปอยู่ตรงนั้นเลยแล้วโมเดลของมาร์คที่ทำไว้เนี่ย แฟบจะไม่เอามาเลยเหรอฮะแฟบก็เคยบอกครับว่าเนี่ยจะรอดูมาร์คอยู่ นะครับจะรอดูว่า มาร์คเขาจะทำอะไรได้ยังไงกันบ้างนะครับกับการตรงนี้นะครับดังนั้นการที่มาร์คมาร์เกซโชว์ผลงานในแบบนี้นะครับโอเคควาตาโร่เห็นพวกเราได้เห็นก็คงไม่ต้องเดากันให้ยากใช่ไหมฮะว่า แฟบก็คงจะ มีความคิดแบบนี้อยู่เหมือนกันแหละแต่จะคิดมากหรือว่าคิดน้อย นั่นก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนะทุกคน ถามว่ามันไม่มีโอกาสที่จะถมเลยเหรอนะฮะผ่านไปสนามแรกทำไมต้องรีบฟันธงจังไม่ใช่การฟันธงนะครับไม่ใช่การฟันธงใดๆเลยนะฮะว่าเขาจะอยู่เขาจะไปอะไรยังไงเพียงแต่ทุกคนทราบดีใช่ไหมว่าในตอนนี้ จริงๆมันเป็นมาสามปีสี่ปีห้าปีแล้วว่า MotoGP มัน เรื่องของสัญญามันเร็วมาก มันมีการดีลกันอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าดีลครั้งเดียวจบเลยนะสมัยก่อนผมเล่าให้ฟังนิดนึงฮะทุกคนคือเขาไม่ได้มาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากมายหรอก โน่นนะครับบางทีสนามแข่งจบไปแล้วนี่ยังยังเก้าอี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนอะไรยังไงใช่ไหมฮะแต่ในทุกวันนี้ความสำเร็จมันรอไม่ได้ครับ บางค่ายบางทีมก็จะต้องรีบไปดิวเอาไว้เดี๋ยวคนอื่นเขาฉกตัวไป จะต้องรีบต่อสัญญาเอาไว้เดี๋ยวนักแข่งย้ายหนีไป นักแข่งบางคนก็เห็นท่าทีเห็นอะไรไม่ดีไม่งามแล้วไม่น่าจะไหวหรือเปล่ายังไงก็ต้องรีบเจรจารีบดิวกันไปดังนั้นดิวกันแบบ ที่ไม่ออกสื่อเนี่ยเยอะ บางทีก็นักแข่งก็ยอมรับนะฮะบางทีนักแข่งก็ไม่ยอมรับก็อยู่ในฐานะที่ยังพูดไม่ได้อาจจะติดเรื่องของสัญญาทีมเก่าทีมอะไรอยู่อย่างนั้นดังนั้นก็คือมัน มันวิ่งเต้นกันคืออย่าลืมนะฮะว่าทุกคนในปีนี้นั้นมีเหลืออีกสิบแปดคนฮะที่สัญญาเนี่ยหมด สัญญาจะหมดในปีนี้สิบแปดคนเลยทีเดียวครับรวมทั้งควาตาราโรด้วยเนี่ยนะ ตอนนี้มีแค่ฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับเป็นคนแรกที่ต่อสัญญาไปเรียบร้อยในปีนี้แต่พวกที่ต่อไปก่อนหน้านู้นแล้วก็คือลูก้ามารินี่อย่างนี้โจฮันซาโก้อย่างนี้แบรดบินเดอร์อย่างนี้นะครับตอนนี้ก็สี่คนนะครับที่ไม่ไม่ต้องไปเดือดร้อนใจแล้วสิบแปดคนที่เหลือจะเป็นยังไง ถามว่านักแข่งระดับ big name นะครับที่อยู่กับทีมมาหรือว่านักแข่งที่ผลงาน top ๆเนี่ยเขามีโอกาสจะย้ายไหมมีแน่ๆฮะ มีแน่ๆครับแต่มันจะเป็นสถานการณ์ที่มัน ย้ายในฐานะที่แตกต่างกัน บางคนก็อยากจะขยับขึ้นไปอยู่ในทีมที่ใหญ่กว่าในตอนนี้ บางคนก็ไม่มั่นใจในตัวรถแข่งนะครับว่าจะอยู่รอดปลอดภัยยังไงไหมซึ่งแน่นอนนะครับ Quartararo จะอยู่ในฐานะของประเด็นหลังก็คือ Yamaha จะทำรถให้เขาได้มีความมั่นใจขนาดไหนนั่นก็อีกเคสหนึ่ง แนวโน้มที่จะไปต่อสู้ซึ่งก็ต้องวัดดูที่ว่าคู่ต่อสู้อย่าง เค ที เอ็ม อย่างดูคาติอย่างอาร์พิเลียสามค่ายจากยุโรปเนี่ย หลังจากที่ได้กดสัมปทานพิเศษช่วยเหลือไปเนี่ยมันขยับได้ไหมถ้าถามผมว่าสนามแรกขยับไหมก็ต้องตอบตามตรงนะครับหวังว่าแฟนๆ Yamaha คงจะไม่เคืองกันคือไม่ขยับครับ ไม่ขยับเนี่ยมันมีสองเคสนะเพื่อนๆไม่ใช่จะไปบอกว่าให้คุณเดี๋ยว Yamaha ไม่พัฒนาขึ้นเลยเหรอพัฒนาขึ้นอยู่แต่แล้วไงล่ะในเมื่อคู่ต่อสู้เขาก็พัฒนา พัฒนาหนีออกไปอีกนั่นหมายความว่าระดับการพัฒนาของคุณเนี่ยเมื่อเทียบกับคนอื่น มันยังมันยังหวังผลอะไรไม่ได้ จะมาบอกว่าพัฒนาอยู่นะพัฒนาอยู่แต่ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปเทียบกับของเดิมของตัวเองแล้วจะไปบอกว่าเฮ้ยเยี่ยมเลยดีเลยไม่ได้ครับ มันต้องมองสองประเด็นหนึ่งพัฒนาให้ดีกว่าเดิมอันนั้นก็ควรจะเป็นไปอยู่แล้วค่ายไหนไม่พัฒนา เท่าของเดิมนี่แสดงว่าอยู่กับที่สิ กับสอง พัฒนาแล้วเอาเปอร์เซ็นต์การพัฒนาช่องว่างส่วนต่างไปเทียบกับ ค่ายคู่แข่งด้วย ถ้าเกิดว่าคุณ ทำอย่างหลังได้ไม่ดีพอเนี่ยโอเคมันก็เหนื่อยไปอีกใช่ไหมฮะดังนั้นนี่ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยมองนะครับว่าQuartararo รายชื่อเชื่อมไปยังพลาแม็ก อาจจะมองว่ายังน้อยอยู่แต่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ถ้าดิวได้หรือถ้าจังหวะมันต้องพอเจาะพอดีด้วยนะฮะไม่ใช่ว่านี่จะบอกว่าผมเป็นแฟบเว้ยผมเป็นอดีตแชมป์โลกผมไปไหนก็ได้ไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะถ้าจังหวะและโอกาสของจุดหมายปลายทางมันไม่ลงล็อกพอดีเนี่ย มันก็ไม่เกิดขึ้นก็จำเป็นจะต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็ต้องวิ่งดิวดิวกันหรือแม้กระทั่ง เค ที เอ็ม นะครับว่าสามารถที่จะไปได้ไหมมันไปได้หมดแหละฮะ ชั่วโมงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเอาเอาเอาแค่ในตอนนี้นะอนาคตเนี่ย ยังไม่ได้ อย่างไปถึงตรงนั้น เอาเป็นในปีนี้ในปีหน้าผมคิดว่านะฮะสามค่ายจากยุโรปยังคงจะต้องก้าวนำหน้าสองค่ายจากญี่ปุ่นอยู่นะฮะ ครับก็เลยมีรายชื่อที่เขาพยายามสื่อต่างๆพยายามที่จะเขียนเข้าไปนะครับโอเคละมันก็เป็นการมโนตรงนั้นนะครับแต่เราสามารถที่จะมาคุยกันได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตจะจริงเท็จแค่ไหนนั่นอีกเคสหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ได้ว่ามารับมาอะไรกันเนาะ ก็ เค ที เอ็ม ก็เป็นทีมที่ อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงในปีหน้าในเรื่องของ line up ของนักแข่งซึ่งประเด็นของ เค ที เอ็ม เนี่ยผมได้คุยไปแล้วในเมื่อวานนี้ใครอยากทราบอนาคตของมาตินอนาคตของมาร์คมาร์เกซซึ่งมีเรื่องราวประเด็นของ เค ที เอ็ม เข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ยคลิปเมื่อวานนี้ไปจัดนะฮะซึ่ง Quartararo ก็จะรวมถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับในเมื่อ เค ที เอ็ม เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนักแข่งหรือเปล่าเออนะครับเพราะว่ามันมีทั้งคนที่ดีกับคนที่ผลงานยังน่าเป็นห่วงอยู่ไง แล้วก็เรื่องของทีมที่สามของ เค ที เอ็ม อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย Quartararo ก็จะเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ ในเมื่อมันเกิดความเปลี่ยนแปลงในดงนี้ปุ๊บมันก็จะแบบว่าโดมิโนนะครับมันก็จะมีผลคนนี้ขยับตัวปุ๊บมันก็จะไปมีไปมีผลกับอีกคนหนึ่งโดยทันทีเลย นะแต่เรื่องหนึ่งนะครับที่ Quartararo มีในตอนนี้ก็คือเอ่อหลายๆคนเชื่อนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้ หลายคนก็บอกกับผมว่าพี่ปุ้ยครับยังมองว่า Quartararo มีฝีมืออยู่นะเพียงแต่รถไม่เป็นใจสักเท่าไหร่เลยนะครับตรงนี้แล้ว Quartararo เป็นนักแข่งที่มีกลุ่มแฟนคลับเนี่ยติดตามอยู่เยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับนักแข่งรุ่นราวคราวเดียวกันที่ประสบความสำเร็จในตอนนี้ถือว่า มูลค่าทางการตลาดของแฟบเนี่ย ไม่ได้ด้อยไปกว่านักแข่งหลายๆคนเลยนะครับผมผมหมายถึงว่ายุคที่ขึ้นมาพร้อมกันนะนะ ดังนั้นก็ใครได้แฟบไปเนี่ยก็คงจะสามารถที่จะการันตีบางสิ่งบางอย่างได้อยู่มั้งอะไรทำนองนั้นนะทุกคนอ่ะก็มาจับตาดูดีๆนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับอนาคตของเจ้าแฟบครับ Fabio Quartararo นักแข่งหมายเลขยี่สิบของ Yamaha ซึ่งนะครับในสนามแรกผ่านไปเนี่ย โอเคนะครับ ยังคงจะต้องเหนื่อยอีกยาวแต่สนามที่สองในสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์หน้าวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของการลุ้นนะครับสนามต่อสนามไปแล้วกันนะครับไม่สามารถที่จะฟันธงได้ในตอนนี้เพราะว่า character ของลูเซลมันแข่งขันกันกลางคืนนะฮะเออแล้วมันก็จะมี รูปรูปแบบของสนามที่มันแตกต่างแต่ถ้าเข้าสู่ยุโรปเนี่ยบางที Yamaha อาจจะดีขึ้นแล้วแฟบเปลี่ยนใจไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วอยู่กับ Yamaha ยาวๆก็เป็นไปได้ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้เป็นไปได้หมดนะครับว่าจะอยู่ว่าจะไปยังไงเพื่อนๆครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ